Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักนะคะให้กับชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อันไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้ อันไหนที่ไม่ตรงก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ เพราะมันอาจจะตรงกับคนอื่นก็ได้นะคะ ที่เป็นชาวราศีตุลเหมือนกันเนาะ โอเค อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ ว่าความรักของคุณทั้ง3ช่วงนั้นเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมกับสรุปไพ่ให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างเนาะที่ผ่านมาเนาะ Queen of Wands Justice The Empress King of Pentacles แล้วก็ Page of Swords นะคะ ว้าว ได้ไพ่ Major Arcana ทั้ง 5 ใบเลยนะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็นไพ่ใหญ่ๆนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลนั่นเองนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกความรักในอดีตของชาวราศีตุลนะคะ ได้ไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands นั้นคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ละเมียดละไมนะคะ ในความรัก คุณเป็นคนที่มีความละเอียดนะคะ ในการเอาใจใส่คนรัก ดีในระดับหนึ่งนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะ แล้วรู้สึกว่าชาวราศีตุลที่เป็นผู้หญิงนั้นอาจจะมีหน้าที่การงานเป็นหัวหน้าหรือเป็นหัวหน้าฝ่ายต่างๆนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจ นะคะลูกน้องได้ดีเช่นเดียวกันนะ ในเรื่องของความรักคุณก็เป็นคนอ่อนโยนเช่นเดียวกันในเรื่องของความรัก แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดนะ เข้าใจความรู้สึกของคนรักได้ดีเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นผู้ชายชาวราศีตุลในช่วงอดีตนะคะ คุณก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร มีความอ่อนโยน เข้าใจคนรักได้ดีนะคะ ถือว่า เขาเรียกว่าอะไร รู้จักรายละเอียดยิบย่อยนะคะ ของคนรัก บางทีนะผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยที่จะจำวันเกิดของแฟนหรือคนรักสักเท่าไหร่นักใช่ไหม แต่กรณีนี้นะคะ ชาวราศีตุลผู้ชายนั้นจะเข้าใจในรายละเอียดยิบย่อยว่าวันเกิดหรืออะไรเงี้ย เขาพยายามที่จะ รู้จักแล้วก็ ที่จะจำรายละเอียดนั้นของคนรักของตัวเอง ถือว่า เป็นราศีที่แบบเข้าใจรายละเอียดได้ดีเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุล มีชาวราศีตุลที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีตุลนะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้เนาะ สำหรับไพ่ใบนี้นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่สม่ำเสมอกับคนรักนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่สม่ำเสมอกับคนรักแล้วก็ให้ความเท่าเทียมนะคะกับคนรักนะคะไม่ชอบเอาเปรียบคนรักแล้วก็ไม่ชอบให้คนรักมาเอาเปรียบนะคะ ไม่ชอบให้คนรักมาโกหกหรือไม่ชอบโกหกคนรักเช่นเดียวกันเนาะในกรณีนี้นะไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ ครอบครัวกับคนรักนั้นคุณจะให้ความสัมพันธ์เนี่ย สำคัญนี่เท่าๆกันเลยนะคะนะ จะไม่ได้แบบ ให้ความสัมพันธ์กับคนรักมากเกินไปก่อครอบครัวอะไรเงี้ยไม่ใช่คุณแบบ มีความยุติธรรมและเที่ยงตรงนะคะให้ความสำคัญกับทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันเลยนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress ไพ่ The Empress นะคะในทางโหราศาสตร์นะคะเรียกเป็นสองกรณีด้วยกันนะ กรณีแรกดีกว่านะคะสำหรับกรณีแรกเรียกว่านารีอุปถัมภ์ นารีอุปถัมภ์นั้นหมายความว่าผู้ชายชาวราศีตุลในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณมีแฟนมีภรรยามีคนรักที่มีความเป็นแม่สูงนะเป็นแม่ศรีเรือนนะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบนะสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้จะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณในทุกๆด้านนะคะเขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคุณรู้สึกมีความอบอุ่นนะที่ได้แบบมีผู้หญิงคนนี้ในชีวิตของคุณและเขาเป็นแม่ ที่ดีของลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และอีกกรณีหนึ่งสำหรับ ผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะเขาเรียกว่าไพ่เมียหลวง ตกใจนะคะบางคนนี่ทำไมอาจารย์ถึงพูดแบบนั้นก็หมายความว่า ถ้ามีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าในกรณีอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลหลายคนเลยนะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีตุลเนี่ยตกอยู่ในสถานะของเมียหลวง อย่างที่เป็นข่าวดังๆอยู่ในตอนนี้ บางทีตัวคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะว่าตัวเองนั้นตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงถ้ามีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยนะแต่คุณเป็นคนที่รักความสวยความงามบางคนนี่เปิด ธุรกิจหรือมีอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงามเสริมสวยในเรื่องของสปาผมทำเล็บอะไรอย่างนี้นะคะหรืออาจจะชอบความสวยความงามก็ได้เนาะ แต่คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตดีนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Pentacles สำหรับไพ่ King of Pentacles นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีตุลในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น อาจจะเคยคบหาดูใจกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อ หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนที่ทำงานธนาคารทำงานแบงก์อะไรประมาณนี้นะ แล้วบางคนนะคบหาดูใจกับคนที่แบบ มีฐานะ ดีหรือว่าเป็นคนที่ร่ำรวยเลยระดับเศรษฐีเลยนะคนนี้นะคะ รวยเป็นระดับเป็นพันล้านเลยนะคะนะ แล้วก็รู้สึกได้ว่า ชาวราศีตุลผู้ชายนั้นจะเป็นพ่อบุญทุ่ม ทุ่มให้กับแฟนทุกอย่างนะถ้าแฟนชอบอะไรคุณก็พยายามที่จะหามาให้เธออะไรประมาณนี้เรียกได้ว่าเป็นสายเปย์นะสำหรับผู้ชายชาวราศีตุลนั่นเองหรือผู้หญิงชาวราศีตุลนั้นก็จะอาจจะได้แฟนนี่ฐานะดีแล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยนะ แต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนั่นแหละนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การธนาคารก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Swords สำหรับไพ่ Page of Swords นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีตุลนั้น อาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะในช่วงอดีตที่ผ่านมาจากที่ดูในตัวไพ่นะบางคนนะคะ แล้ว คนรักของคุณนะรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้นแล้วเขามีความมั่นใจในตัวเองนะ เขาคิดว่าเขาถูกเขาก็ถูกอะไรประมาณนี้บางทีก็ไม่ค่อยฟังคุณสักเท่าไหร่ จนบางทีนั้นคุณจะต้องฟังเขาแล้วก็เอาใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะมีกรณีนี้ด้วยนะ แล้วชาว ราศีตุลในช่วงอดีตที่ผ่านมาคนที่มีลูกหรือบุตรบริวารอะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งของคุณสักเท่าไหร่นักแล้วก็เป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองนะ บางคนนี่ส่งลูกไปเรียนนะโรงเรียนประจำก็เยอะแล้วนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะมันเป็นไพ่ในอดีตแล้วนะ ต่อมานะคะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของ ปัจจุบันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะ7ไม้ Queen of Wands 10 ไม้ 7 ไม้แล้วก็ 2 ดาบนะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันนี้นะคะ มันมีความเหน็ดเหนื่อยนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่านะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีตุลนั้นนะคะได้ไพ่7ไม้นั้นคุณตกอยู่ในสถานะของความแบบ มีความรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมีความจะต้องแบบระแวงระวังนะระแวงว่า กลัวคนรักนั้นจะไปมีคนอื่นกลัวคนรักนั้นจะเอาใครคนอื่นมาแทนที่ตัวเองกลัวคนรักจะไปมี เมียน้อยหรืออะไรตัวเองต้องมาตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงอะไรก็ตามนะคะคุณเป็นคนที่คิดมากนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ระแวงระวังตัวนะคะแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ บางคนนี่มีลูกด้วยกันหรือแต่งงานมีครอบครัวนี่ มีปัญหากันละหองละแหงต้องใช้ความพยายามในการประคับประคองความสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะ โอเคใบต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands นั้นหมายความว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะเป็นคนที่ล่าเริง สดใสนะคะในช่วง ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าภายในใจนั้นคุณจะมีเรื่องให้คิดแล้วก็ขุ่นคิดตลอดเวลาแต่ ภายนอกแล้วคุณเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสล่าเริงนะคะทำตัวเองให้ มีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ <coughs> ใบต่อมานะคะเป็นไพ่10ไม้ สำหรับไพ่10ไม้นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีตุลนั้นนะคะคุณมีความเหนื่อยแล้วก็ยากลำบาก ในความสัมพันธ์ในบางกรณีในบางคู่นะคะในช่วงปัจจุบันนี้บางคู่นี่พยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้มันไปตลอดรอดฝั่งถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหลายๆเรื่องนะคะบางคนอาจจะมีปัญหากับครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานตกงานหรืออะไรอย่างนี้บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าใจผิดกันนะคะแต่คุณสองคนก็ยังแบกรับความรู้สึกหรือพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้อยู่นะคะ แบกไว้เหนื่อยเลยนะคะบางคนนี่ชาวราศีตุลอาจจะเป็นเสาหลักในครอบครัวนะคะเพื่อที่จะเลี้ยงดูจุนเจือคนในครอบครัวก็ได้ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7ดาบ สำหรับไพ่7ดาบนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาว ราศีตุลนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะคุณจะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ต่อหน้านี่อาจจะดีดีนะคะแต่ลับหลังนะเขาจะเป็นคนที่โกหกนะปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลนะมาเต็มคอนเซ็ปต์เลยนะขอให้คุณระมัดระวังการที่จะคบหาดูใจกับใครนะคะหรือคบกับใครอยู่ก็ตามในช่วงนี้ถือเป็นไพ่เตือนเลยนะคะสำหรับไพ่ปัจจุบันนี้นะคะเขาอาจจะมีธุรกิจสีเทาด้วยนะคะหรือไปข้องเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาบางทีก็อาจจะมีการเล่นพนันด้วยนะ บางทีเขาอาจจะมีการลักลอบนะคะหรือแอบคบหาดูใจกับคนหลายคนในเวลาเดียวกัน นะกับบุคคลคนคนนี้นะคะ มันเป็นความรักที่ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นักนะคะ <coughs> ต่อมานะคะเป็นไพ่สองดาบ สำหรับไพ่สองดาบนะอาจารย์รู้สึกได้ว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเป็น คนที่เลือกไม่ได้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทำไมอาจารย์ถึงบอกอย่างนั้นก็หมายความว่าเขานี่ มีคนสองคนในเวลาเดียวกันนะคะ แต่ถ้าจะให้เลือกนะคะว่าจะเลือกอยู่กับคนไหนจะเลือกที่จะใช้ชีวิตกับคนไหนเขาเลือกไม่ได้นะอีกคนนึงก็รักอีกคนนึงก็ใช่นะ มันมีในเรื่องของกรณีแบบนี้เกิดขึ้น นะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้จริงๆนะคะแล้วก็เลือกไม่ได้แล้วก็จะคบไปพร้อมกันสองคนเลย มันมีกรณีนี้เกิดขึ้นนะ มันเหมือนเพลงที่แบบว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนของทาทายังเลยนะเพลงนี้มันขึ้นมาเลยนะคะ โอเคสำหรับในอนาคตความรักของชาวราศีตุลนะคะว่า ชาว ราศีตุล เป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงอนาคตหรือในช่วงเดือนเมษายนนี้เนาะ ไพ่ใบแรกนะคะในช่วงอนาคตนี้ สี่เหรียญ อัศวินถือถ้วย Wheel of Fortune The Tower แล้วก็ Eight of Swords นะคะ สำหรับไพ่ในอนาคตนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะได้ไพ่ใบแรกก็คือ ไพ่สี่เหรียญนะคะสำหรับไพ่สี่เหรียญอาจารย์รู้สึกได้ว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นคนที่กักความสัมพันธ์ ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าเขากักความสัมพันธ์นะเพราะว่าเขาคุยหรือว่าคบอยู่กับคนหลายคนในเวลาเดียวกันนะมันจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะในช่วงอนาคตของชาวราศีตุลด้วยนะ รู้สึกได้ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ แล้วแถมเขาเป็นคนที่ ขี้เหนียวด้วยนะ อาจจะเป็นคนงกแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยสปอร์ตนะบางทีนะ บางทีไปเลี้ยงข้าวกันบางทีก็ต้องหารกันหรือบางทีก็จะต้องเลี้ยงข้าวคืนกันไปมาอะไรแบบนี้ไม่ได้เลี้ยงแบบ เลี้ยงไปเลยหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้สปอร์ตแบบนั้นนะเขามี มันมีทุกอย่างเลยขี้หึงขี้หวงนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรขี้กักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าตัวเองจะคบอยู่กับคนหลายคนก็ยังกักเอาไว้อยู่ นะแล้วก็เป็นคนขี้เหนียวด้วย ต่อมานะคะ อัศวินถือถ้วยคุณกำลังจะมีความรักแล้วนะชาวราศีตุลนะในช่วงเดือนเมษายนนี้ ความรักกำลังจะเข้ามานะคะให้ชาวราศีตุลนั้นกระชุ่มกระชวยหัวใจแล้วนะในช่วงนี้ อาจารย์รู้สึกได้ว่าเขาจะเป็นคนในเครื่องแบบ นะอาจจะเป็นทหารตำรวจรวมไปถึงคนที่รับราชการด้วยเช่นเดียวกันนะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะว่ากำลังจะมีความรักหรือคนที่เขามีความรู้สึกดีๆกับชาวราศีตุลนั้นกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว กำลังจะ in love แล้วนะชาวราศีตุลนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในอนาคตความรักของชาวราศีตุลก็คือได้ไพ่ Wheel of Fortune ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา ก็หมายความว่าคุณจะมีการคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกนะคะชาวราศีสิงห์ชาวราศีพฤษภและก็ชาวราศีกุมนะ สี่ราศีนี้จะเป็นราศีที่เด่นๆเลยนะคะที่จะเข้ามาในช่วงอนาคตนี้นะคะของชาวราศีตุลนะ แล้วเข้ามาแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรหนุนดวงกันสนับสนุนกันเป็นดวงที่แบบพึ่งพาหนุนดวงกันให้โชคให้ลาภทั้งสองฝ่าย นะเข้ามาแล้วก็ เหมือนเข้ามาทำให้ต่างฝ่ายต่างมีโชคมีลาภแล้วก็มีความสุข คุณสองคนเป็นความสุขของกันและกันมีเกณฑ์ว่าคุณสองคนนั้นจะเป็น คู่แท้กันด้วย นะ แล้วมีในเรื่องของโชคเงินทองจะเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Tower สำหรับไพ่ The Tower นะคะ รู้สึกได้ว่าชาวราศีตุลนั้นจะ มีความรู้สึกแบบ อารมณ์อ่อนไหวอาจจะไม่ค่อยมีจิตใจที่มั่นคงสักเท่าไหร่เนาะ มันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากับคนรักได้ด้วยนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะชาวราศีตุลที่มีการทะเลาะกันหรือมีเรื่องเข้าใจผิดกัน มีเรื่องแบบ ไม่เข้าใจกันก็ขอให้คุยกันดีๆนะ เคลียร์เลยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมีกรณีของการเลิกลากันแบบเข้าใจผิด เนาะ แล้วระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะว่าสุขภาพของตัวเองนั้นอาจจะ ไม่ค่อยสบายหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune มาด้วยนั้นหมายความว่ามันเป็นระยะเวลาสั้นๆ ถ้าคุณไม่สบายนะ ถ้าคุณเศร้าหรือถ้าคุณอกหักหรือเลิกลากับใครก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณก็จะได้แบบ คนที่เป็นแบบเหมือนเป็นเนื้อคู่ที่จะเข้ามาแทนแล้วก็มาดามใจของคุณได้ทันเวลานะ กำลังจะมีความรักแล้วก็ถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะเลิกลากันหรืออะไรก็ไม่ต้องเสียใจนะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกับรักแท้หลังจากที่ผ่านมรสุมความรักแล้วนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Eight of Swords สำหรับไพ่ Eight of Swords นั้นหมายความว่าชาวราศีตุลนั้นพึ่งพาตัวเอง ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะ ในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของความรักก็ตาม ในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาด ถ้า ใครที่คุณดูแลเอาใจใส่แล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ คุณพร้อมที่จะเดินออกมาเลยนะ ในช่วงอนาคตชาวราศีตุลจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าในเมื่อเราดีกับเขาขนาดนั้น เขาไม่ดีกับเรา เราก็ควรจะเดินออกมานะ เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็งได้เร็วมากเช่นเดียวกันนะ ถึงแม้ว่าจะมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากับคนรัก แล้วคุณก็กลับมาเข้มแข็งได้รวดเร็ว แล้วก็กลับมา in love อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ารักแท้กำลังรอคุณอยู่นะ ความรักกำลังจะเข้ามานะคะ ในช่วงอนาคตนี้เนาะ โอเค อาจารย์จะขอสรุปไพ่นะคะ ให้กับชาว ราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ 6 ถ้วย ไพ่เดท และก็ไพ่ Knight of Wands นะคะ ในช่วงอนาคตนี้หรือในเดือนเมษายนนี้นะคะ ไพ่สรุปนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือ 6 ถ้วย สำหรับไพ่ 6 ถ้วยนะ เป็นความรักต่างวัยของชาวราศีตุล บางคนอาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองมากๆ น้อยกว่าตัวเองมากๆ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณสองคนมีความเข้าอกเข้าใจกันดี รักกันด้วยความรู้สึกนะคะ ไม่ได้รักกันด้วยทรัพย์สินเงินทองของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบเห็นอกเห็นใจกัน เวลาอีกฝ่ายหนึ่งไม่สบาย หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งทุกข์อะไรแบบนี้ก็จะอยู่เคียงข้างกันนะ เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่เดทนะ ไพ่เดทขึ้นมาเป็นไพ่สรุป นั่นหมายความว่าคุณเคยผ่านความรักที่แบบ ร้อนหนาวโดนเท ตัวเองเทเขาบ้างแหละ ความรักไม่สมหวังบ้างแหละ แต่คุณเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากนะคะ รักใครรักจริง เกลียดใครเกลียดแรง นะคะ นะแล้วก็เข้าใจหัวอกคนที่ถูกทิ้งหัวอกคนที่อกหักเหมือนกันอะไรประมาณนี้ นะ ก็อารมณ์ประมาณว่าได้ไพ่ The Tower แล้วก็ได้ไพ่ Death ด้วย มันยิ่งทวีความรุนแรงของการเลิกลานะคะมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากับคนรักได้ง่ายๆนะคะ หรือ มีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันก็ขอให้เคลียร์กันดีๆนะ ถ้าพูดกันแบบเคลียร์กันไม่ดีเนี่ยจะเลิกกันได้ง่ายๆถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะ แล้วอาจจะมีเกณฑ์ว่าจะได้คบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะต่อมาเป็นไพ่ Knight of Wands สำหรับไพ่ Knight of Wands นั้นหมายความว่าชาวราศีตุลนั้นนะคะในช่วงนี้จะได้มีการเดินทางออกนอกสถานที่หรือได้เดินทางเพื่อที่จะทำงานบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักสักเท่าใดนักเนาะ แต่ก็เป็นคนที่เอาการเอางานดีนะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักคุณก็พยายามที่จะโทรถามพยายามที่จะไปมาหาสู่กันดีอยู่นะ โอเคอันนี้ก็เป็นไพ่สรุปนะความรักของชาวราศีตุลนะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจเนาะ วันนี้นะคะ Golden Angel ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ